อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ มานี่ฮะพูดบอกให้กำลังใจครับบอกอย่าเพิ่งยอมแพ้ไอ้ลูกชายมาครับ ออกแรงอีกครับแหม โอ้โหศอกหลุดจากแท่นครับ จอจี้ครับ มาครับลุยต่อครับ ยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพครับจอจี้ศอกแหมระวังฮะศอกจะหลุดออกจากแท่นอีกครับจอจี้ครับ เดวอนหมอกมาลูกชายมา ลุยกันต่อดึงไปไอ้ลูกชาย ดึงไปจอจี้หัวจอจี้ทิ้งทั้งตัวครับ ทิ้งทั้งตัวฮะน้ำหนักกี่ปอนด์ไม่รู้แต่ทิ้งทั้งตัวครับจอจี้ครับเดวอนนี่คือยังสบายสบายครับ มาครับเดวอนปล่อยให้จอจี้ใช้แรงอย่างสุดซึ้งครับ จอจี้พยายามดึงลงดึงไม่ลงครับแล้วจอจี้ จอจี้ยอมแพ้ครับ โอ้จอจี้ขอยอมแพ้เลยครับ โอ้เรียบร้อยครับ ก็เป็นทางด้านของนี่ครับเดวอนลารัตครับที่ได้ตำแหน่งแชมป์โลกในกีฬางัดข้อปีล่าสุดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ